แค่นั้นเองแต่การหลอกลวงยังเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเราใช้เปลี่ยนเราใช้เป็นออนไลน์การสองคนแล้วแล้ววันนี้ออกมาหมดไหม
ไม่ค่ะหนูมาแค่คนเดียวที่มา
ที่โดดที่กระโดดออกมาใช่ไหม เหรอช่วยเยอะมากครับท่านขอบคุณมากนะครับผม
ไม่เป็นไรฮะยินดีครับยินดี
ช่วยของผมมาเยอะมากเลยครับขอบคุณมากนะครับนะฮะ
ครับครับ ครับ
ครับครับ
ยินดีครับ
ครับครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คนสำคัญคนคนสำคัญคนสำคัญพี่มากครับพี่ขอบคุณมาก
ตลาดนะครับผม
ครับครับ ขอบคุณท่านมากนะครับผมนะฮะท่าน
ครับ ยินดีครับ
เมตตากรุณาเยอะนะครับนะครับ ช่วยกันช่วยกัน
ครับ
แล้วเรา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 ทั้งหมดในตัวโควิดหมดแล้วนะครับ
ตรวจตรวจแล้วฮะตรวจตรวจพื้นฐานไม่มีแล้ว
ตรวจแล้วก็ไม่มีนะ พื้นฐานไม่มีครับนะครับ
แล้วก็เช็ค
พี่นุ้ย
เดี๋ยวตำไว้ท่า